แตกหนึ่ง
กูกูเห็นศพ
No, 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 no.
ไม่ได้ไปทางนี้เลย
ชอชอชอ
เรียบร้อย
กระสุนไม่เยอะ
ร้อยเรียบร้อยชอ เช็ดเค กำลังรีโหลด
โอ้โหคุณอ้อ
Nope.
กูโดนระเบิดสองลูกพร้อมกันเลยเนี่ย โอ้ยกู เขียน
ฮันแน่ไอ้เชี่ยนี่ อ้าว
เอ้า
อะไรอ่ะ
กูเจ็บแล้วน่ะ
ห่วย หาระเบิดไอ้เหี้ยหาระเบิดเดี๋ยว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  เอ้าระเบิดหลอกควายไอ้เหี้ย แป๊บอืม ไปไหนวะ
ดูนี่ไง
ไอ้ แม่ปาแฟดใส่ด้วยเหี้ยโดนเต็มหน้ากูเลย
โอ้อยู่ข้างบนหมดเลยไอ้เหี้ยที่อย่างนี้อยู่ข้างบนกัน เออเออนั่นแหละ
<laughs> ปืนสวยดีนี่
เอ้ยปืนสวยดีนี่หว่า
แม่งไม่ใช่แค่ดักแล้วแบบ
กูวางระเบิดอยู่ไอ้สัส
อ้าวลั่น
เออตายหมดละ
โอ้โดนระเบิด
โอ้ยเอ้ยสองทางเลยไอ้สัส
หัวแตก
Reload อย่าเพิ่ง reload นะอย่าเพิ่ง reload ไอ้กูวางควงเล่นยาวๆนะคือสวย
เฮ้ยเฮ้ยโผล่โผล่แค่ออกแม่งเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย โอ้ปิ้ว
มันจะมาสวย มาสวย แปะ
สักหนึ่งแปะจะเป็นไรไปใครเคลื่อนระเบิดใส่กู <laughs> เต็มหลังกูเลย เต็มหลังกูเลยเหี้ยใครเคลื่อนระเบิดใส่กู
อะไรนะ
ใครเคลื่อนระเบิดใส่กูเหี้ยเต็มหลังกูเลยตุ้ม ไอ้เหี้ยเลื่อนลงไปห้า โอ้
เออ
ไป
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองโคตรเจ็บอะเจ็บมากอะเจ็บแบบจุกอะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวจะว่าเป็นการรังแกเกินไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอ่อยให้หน่อยกูอ่อยให้หน่อย
อ่อยบ้าน
เดี๋ยวกูอ่อยให้หน่อย
เงี้ยว เอา
โอ้
แม่ง ปลาอย่างแม่น ทำอะไรไม่รู้
รักแกคนไม่มีทางสู้
เลือกยิงหลักแอนลี่ ออกเกม
ออกเหรอไม่เอา
ชื่อหายเนี่ย
เออเออเป่าเกมเออรอยาวๆเลย เออ อยู่ที่เดิมเลย
เฮ้ยไม่ตั้งอ้าวแล้วเก็บไม่ได้ไง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังเก็บได้อยู่เก็บได้อยู่ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ตั้งว่ะ คือว่ากันชัด
เกมเลิกแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วอ๋อ คู่ เต็มหน้าเลย เอาหัวละ
ตายหนึ่ง
No, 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 no.
กูหัวลั่น
กูยิงไม่โดน
เอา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  กูจะปาแล้วกูปากูปากูปา
คือตั้งนาน
แฟดละแฟดละ อืมโดน
เออหงายไอ้สัตว์หงาย กูว่าน่าอยู่ข้างหลังชัวร์นะ
โอ้ยเชี่ย เราแต่ มีมันมีลูกซองไง เออ แล้วงางรอกะจะว่าว้า
ไอ้เหี้ยกูกดโดนยูทูบไอ้สัตว์
เออเป็นแต่แล้วไอ้เหี้ย กูเล่นมากี่ตาเนี่ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยเล่นกับสิบตายอ่ะ
กูเล่นมาเนี่ยกูอ่านคลิปมาเนี่ย สามสิบหกนาที สามสิบหกนาที เพิ่งได้ด่านใหม่ ไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่รวมเกมที่อัดแบบไม่ไม่เกมเกมที่อัดแบบไอ้นี่ด้วยนะที่อัดที่ไม่ได้อัดอะไอ้เหี้ย
รวมๆก็คือกูเล่นมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว กูเพิ่งได้แบบนี้
อุ้ยอุ้ยมึงเห็นทีมนู้นไหม
ฮะ
มึงเห็นทีมนู้นไหม มึงเห็นลูกทีมนู้นไหม
อุ้ย อุ้ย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  อย่างนี้ต้องโชว์
อุ้ยอุ้ย
ต้องโชว์กาก
อุ้ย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 ยิงสาวในเรื่องถนัดไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแหลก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 อืมหัวลั่นเลย
ว้าว
อืมจะวันนี้เอาปืน reload
ยิงสาวเรื่องถนัด เออ
ลังแกสาว
แปะ
อืมไป
ตาบอดหนึ่งอ่ะ
เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงเขาหัวกูเขายิงเขาหัวกูเอ้า
เฮ้ยสาวเห็นสาวแล้วสาวอยู่แล้วสาวอยู่แล้ว
นี่หว่า
อ้าวหัวลั่นเลยอ่ะ ยังไม่ ยังไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปเก็บปืนอ่ะ
ทำอะไรกันสองคน โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บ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  สาวเป็นลม
ต่อไป
เออมองไม่เห็นอ่าไปวางระเบิดเนี่ยระเบิดตกอยู่ลัง เจ้าพี่ หัวแตก
หงายหงายไอ้เหี้ยหงาย
เอ้ยปืนอ่ะ
กูไม่เก็บไอ้สัตว์มึงให้กูเก็บอย่างเดียวเลย เก็บไม่ไหวไอ้เหี้ยกูปืนนี่แพงไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไม่เจอละ
Nope. Nope.
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน กูเล่นปืนก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนจัดการ
อ๋อหาระเบิดไม่เจอเอ้าเอ้า มันทิ้งสาวเฮียมันทิ้งสาวไอ้เด็กใช้เฮีย
ทิ้งสาว ทิ้งสาวอยู่คนเดียว
ไอ้เฮียสาวได้เลนฟักกิ้งหนูไอ้เฮียมันตาย มันตายเฮียกูโดนตาย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โอ้ยกู teleport กับหลัง
ขอปืนนะพี่ หาเรื่องให้สาวด่าตัดพี่พี่ใส่แว่งเลย
ล้างกูปะนี่
เฮ้ย
ล้างกูปะนี่
ไม่วางเหรอวะ
ไม่วางเดินไล่ล่ากูแล้วหนึ่ง ขโมยปืนมาเล่น
เอ็ม สิบหก ดีกว่าเยอะเลยนะแต่เรากูอะ เอ็ม โฟร์ อะ เฮ้ยหลังหลัง เอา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  สาวเน็ตปิงชัวร์เลยเฮีย
จู่ๆกลับมาได้ยังไงเนี่ยกูมองแกไม่เห็นเลย จู่ๆมาจากไหนวะจู่ก็โผล่มาไอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรไหนๆไอ้หนุ่มนั่นก็กลับมาแล้ว
เอาละได้เวลาที่จะเอามึงเล่นปืนมันเลยเหรอ
ก็ก็ไหนๆไอ้หนุ่มนั่นก็กลับมาช่วยแล้วอ่ะก็ไม่เห็นต้องออกพ่อเลยนี่
เอออย่างกันก็ ถือผิดระเบิด ปาแฟดระวังโดนแฟดกู
ตายหนึ่ง ไม่ต้องบอกหรอกกูโดนแล้วไอ้เหี้ย เต็มหน้ากูเลย กูว่าหลังชัวร์แล้ว fucking team ไอ้เหี้ย
<laughs> Fucking team
ไอ้เหี้ยมันด่าทีแล้วอ่ะ
<laughs> ใจเย็นครับพี่โอ้ย โกรธมาจากไหนเนี่ย อ้าว
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
<laughs> ไอ้ยังกูคิวได้แค่สองตัวเองอะแต่อันนี้กูเห็นนะเนี่ย มันไม่ได้โชว์เทพเลย โชว์กากล้วนๆเลย
คำดาวโบคำดาวไอ้คำดาวคำดาว สาวสาวไอ้เถื่อนจัดเลย fucking เลย
เถื่อนอยู่
fucking team เลยทีมกระจอกเลย
<laughs> เฮ้ย
ตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำ
ต่อย้ำต่อย้ำ <laughs> ต่อย้ำไอ้เหี้ย ต่อย้ำ
สงสารอะไรอ่ะ แต่กูทำไปทำมากูรู้สึกสงสารเนอะ จดจำและนำไปใช้ดูดูดูไว้ดูไว้ดูไว้นะดูไว้ดูไว้
เออดูดูดูอ่ะดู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 
เพราะว่าจดจำและนำไปใช้ ปุ๊บ มาหลอก
เอาโดนนี่ ปึ๊บ เอาโดนแฟดกูเอา เอาไปไหนเอาแม่งกระสุนหมดไอ้เหี้ยลีโล ลีโล
จดจำและนำไปใช้ไอ้นะ
จะเจ้า ตายหายเหี้ยจะ ตาบอด โอ้ยเชี่ยหลังกู กระโดด อ้าวหัวลั่นเลย <laughs> โอ้ยปืนสวย
เอา เจ็บมากเจ็บมาก เออ
เฮ้ยปืนสวย
มาเก็บปืนชัดๆไอ้เหี้ย
จงจำและนำไปใช้นะครับ
เออ แต่มึงโดนกูไอ้เหี้ยเอาระเบิด
ไอ้เหี้ย ปาระ ปา กูปาระเบิด ปาระเบิดไอ้เหี้ยมากเลยปาระเบิดตัวเองเนี่ย
ตายหนึ่ง
ปาผิด
ตายหนึ่ง ไหว